สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY สำหรับวันนี้นะผมจะพาเพื่อนๆมาดูวงจรนับเวลาเป็นตัวต้นแบบของผมนะครับซึ่งถือว่าทำงานได้จริงทำงานได้ดีในระดับหนึ่งเลยครับสำหรับไฟเลี้ยงวงจรชุดนี้นะผมจะใช้ไฟ DC 12 โวลต์ มีปุ่มเพิ่มเวลานะเพิ่มได้ครั้งละ 1 นาที สามารถตั้งเวลาได้สูงสุดถึง 99 นาทีครับ มีปุ่มลดเวลาลดได้ครั้งละ 1 นาทีเช่นกัน มีปุ่ม Reset เวลาตั้งค่าให้เป็น 0 เดี๋ยวผมจะเพิ่มเวลาให้ดูสัก 2 นาทีแล้วกันนะครับ แล้วก็กดเริ่ม มันก็จะนับเวลาถอยหลังลงไปเรื่อยๆครับ ครั้งละ 1 วินาที สังเกตการทำงานของมันได้จากหลอด LED ที่มันกระพริบตรงนี้นะฮะ แต่ถ้าหากเวลาต่ำกว่า 1 นาทีลงไป มันก็จะแสดงตัวเลขออกมาเป็นเลข 2 หลักในหน่วยของวินาที เราสามารถกดปุ่ม Stop เพื่อให้มันหยุดได้ หรือว่ากด Play ให้มันเล่นต่อได้ เดี๋ยวผมจะปิดไฟให้มันมืดๆหน่อยแล้วกันครับ และถ้าเวลาของเรานะต่ำกว่า 10 วินาทีเมื่อไหร่ มันก็จะกระพริบเตือนจนถึงวินาทีที่ 0 ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับของลูปวงจรนี้ ที่จริงแรงบันดาลใจของเราก็ได้มาจากพวก scoreboard ของสนามฟุตบอลนั่นแหละครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูแผงวงจรข้างหลังกันหน่อยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น Input รับไฟเลี้ยง 12 โวลต์ไปเสียบที่ Vin ของบอร์ด Arduino แล้วก็บอร์ด Arduino นี่แหละครับก็คือบอร์ดที่เราจะเขียนคำสั่งโค้ดโปรแกรมลงไปและรวมไปถึงการรับ Input จากปุ่มภายนอก และตรงนี้นะผมก็จะต่อไฟ 5 โวลต์จากบอร์ดออกมาเป็นไฟเลี้ยงให้กับ IC ครับ IC ที่ใช้ก็เป็น IC เบอร์ 7CS C595 นะครับผมใช้ทั้งหมด 2 ตัว IC ตัวนี้บางคนก็เรียกว่าเป็น IC เลื่อนบิต ผมก็จะนำประโยชน์ของการเปิดปิดในแต่ละบิตของมันนี่แหละครับเป็นการแสดงผลของตัวเลข ปกติแล้วมันก็มีชิลสำเร็จรูปขายอยู่แล้วครับถ้าเพื่อนๆเคยเล่นเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นหน้าจอ7 segment ตัวเล็กๆมันก็ทำงานเหมือนกันนั่นแหละครับเพียงแต่ผมเนี่ยเอามาต่อแยกต่างหากเองครับซึ่งตำแหน่งการเรียงตัวของหลอดก็จะตาม pattern นี้ก็คือจะมีตัว A ตัว B ตัว C ตัว D ตัว E ตัว F แล้วก็ตัว G ถ้าเรียงจากขา IC ตำแหน่งก็ควรจะเป็น Q0 ถึง Q6 ก็คือถ้ามันสว่างครบทุกดวงนะ ตัวเลขก็จะเป็นเลข 8 นั่นเองครับ แต่ถ้าเราปิดบางดวงแล้วก็เปิดบางดวงทิ้งเอาไว้ มันก็จะเป็นตัวเลขต่างๆเกิดขึ้นให้เราเห็น ซึ่งตอนแรกผมใช้เป็นหลอด LED ธรรมดาธรรมดาเพื่อทดสอบระบบดูก่อนนะครับ ส่วนโค้ดที่ใช้นะก็คือกำหนดขา 2 ถึงขา 8 เป็น segment pin แล้วก็นับถอยหลัง 9 ถึง 0 วิ มันก็ทำงานได้จริงๆครับ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการให้ตัวเลขเนี่ยมันสว่างเพิ่มขึ้น เช่นขับพวกหลอด LED 12 โวลต์ ผมก็จะใช้เป็นทรานซิสเตอร์มาต่อควบคุมอีกทีหนึ่งครับ เพื่อนๆสังเกตอะไรไหมฮะ การเปิดปิดของไฟแต่ละดวงเนี่ย มันก็จะใช้ขา pin จากบอร์ด Arduino เปลืองมากๆ ก็คือตัวเลขชุดหนึ่งจะใช้ประมาณ 7 ขาไม่รวม ground นะครับ ถ้าผมใช้ตัวเลข 2 หลักมันก็เป็น 14 ขา ซึ่งมันก็จะไม่พอทำปุ่มอื่นๆอีก มันก็จะมี IC ตัวหนึ่งเราสามารถเลื่อนบิตของมันได้ มันก็คือ IC ที่ผมพูดไว้เมื่อสักครู่นี่แหละครับ กินไฟเพียงแค่ 2-6 โวลต์ ข้อดีของชิปตัวนี้ก็คือมันเป็นชิป register รับข้อมูลมาแบบอนุกรม ส่งสัญญาณต่อๆกันมา ก็เหมือนกับคนเข้าคิวต่อซื้อของ ทำให้ใช้สายสื่อสารน้อย ใช้เพียงแค่ 3 เส้นเท่านั้นครับ และการส่งข้อมูลออกมาก็เป็นแบบขนานกระจายได้สูงสุดถึง 8 บิต ถ้าผมเอามาต่อกับ LED ก็สามารถต่อได้สูงสุดถึง 8 ดวง แต่ถ้าเราใช้งานจริงก็คือ 7 ดวงใช่ไหมครับ และข้อดีอีกประการหนึ่งก็คือผมสามารถต่อขนานเพิ่ม IC ตัวนี้เข้าไปได้เรื่อยๆ แต่ในคลิปนี้นะผมจะแสดงเพียง 2 หลักจะใช้เพียง 2 ตัวครับ แน่นอนครับว่าคลิปนี้หัวใจหลักก็คือโค้ดคำสั่งควบคุมการทำงาน รองลงมาก็จะเป็นการต่อฮาร์ดแวร์กับอุปกรณ์ต่างๆ พวกนี้แหละครับ เนี่ยทรานซิสเตอร์ทั้ง 14 ตัว คลิปนี้ก็จะใช้ทรานซิสเตอร์เปลืองนิดนึง ส่วนหน้าจอแสดงผลก็ให้เจาะรูให้เหมือนหน้าจอ 7 segment ที่จริงเราสามารถทำจอให้มันขยายใหญ่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราได้สัญญาณ high ไฟบวก 5 โวลต์มาใช้เรียบร้อยแล้ว หรือว่าแสดงผลเป็นพวกหลอดไฟ พวกหลอดนีออน เราก็สามารถทำได้เลยครับ อยู่ที่เราออกแบบทั้งหมด หลังจากนั้นก็เอาไฟบวกของหลอด LED แต่ละดวงมาต่อรับไฟบวก 12 โวลต์ แล้วก็ใช้สวิตช์กดติดปล่อยดับ 4 ตัว ปุ่มหนึ่งไว้เป็นตัวบวกเวลา อีกปุ่มหนึ่งเป็นลดเวลานะครับ ส่วนอีกปุ่มหนึ่งก็เป็นปุ่มรีเซ็ต และปุ่มสุดท้ายก็เป็นปุ่ม Toggle Switch เริ่มหรือหยุด และหลอดไฟ LED สถานะ 1 ดวงครับ ทั้งหมดนี้ผมต่อเข้ากับขาของบอร์ด Arduino หมดเลยนะครับ ก็จะมีขา 2 ขา 3 ขา 4 ขา 5 และก็ขา 7 ส่วนนี้ก็จะเป็นสายที่ต่อไปหา IC เลื่อนบิตนะครับ ก็จะมีสาย Data สาย Clock และก็สาย Latch ส่งข้อมูลไปยังขา Q0 ถึง Q6 ส่วนวิธีการต่อเดี๋ยวผมจะทำภาพไว้ให้นะครับ เดี๋ยวไปดูโค้ดกันครับ บรรทัดบนก็จะเป็นการประกาศตัวแปรว่าขาชื่ออะไรบ้าง นี่ก็คือตารางลำดับบิตและสำหรับตัวเลข0ถึง9บนหน้าจอ 7 segment ครับ นี่ก็จะเป็นการ setup และนี่ก็เป็นโค้ดสำหรับทำงานวนลูปครับ ซึ่งโค้ดบางตัวเนี่ยผมก็อ่านไม่ออกนะครับ เดี๋ยวนี้เพื่อนๆก็ไม่จำเป็นต้องเป็นโปรแกรมเมอร์ ก็สามารถเขียน gen code ได้ง่ายๆแล้วครับ เพราะว่ามี AI เช่น ChatGPT นะครับ อันไหนไม่เข้าใจก็ถามมันได้หมดเลยครับ แต่ถ้าเป็นไปได้จริงๆเนี่ยเพื่อนๆก็ควรที่จะศึกษาการเขียนโค้ดของภาษา C เรียนรู้ในระดับพื้นฐานก็เพียงพอแล้ว เพราะว่าในชุมชนนี้เขามีตัวอย่างการใช้งานเยอะมากๆครับ มีทั้งไลบรารีให้เกือบทุกอุปกรณ์ เรียนรู้ได้เร็ว และเพื่อนๆก็จะสนุกกับวงจรต่างๆ มากยิ่งขึ้นสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ตามรับชมครับ